นกพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดน้ำมาก็หลายที่แล้วนะคะซึ่งบรรยากาศปกติแล้วก็คือมีพ่อค้าแม่ค้าสัญจรทางเรือขายของกันแต่ที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นค่ะที่ตลาดน้ำคลองสระบัวแห่งนี้นะคะเขามีเวทีการแสดงละครพื้นบ้านกลางน้ำด้วยแหละค่ะงั้นเดี๋ยวนกจะพาคุณผู้ชมเข้าไปตะลุยด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เสียงขับเสภาและดนตรีไทยดังก้องทั่วท้องน้ำคลองสระบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บอกเล่าเรื่องราวละครพื้นบ้านเรื่องพระสุทนมโนราและไกรทองโดยมีนักแสดงมืออาชีพกำลังวาดลีลาฟ้อนรำอย่างงดงามบนเวทีกลางน้ำค่ะนี่คือจุดเด่นของตลาดน้ำอยุธยาคลองสระบัวที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะ แม้ตลาดน้ำอยุธยาคลองสระบัวเพิ่งเปิดมาได้แค่สองปีแต่ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและนักเรียนนักศึกษาจากทั่วประเทศเดินทางเข้ามาชมค่ะ
คือเราเน้น
แสดงค่ะ ผมไหม้ขนตาไหม้กันไปเป็นแถบเลยนะคะ
บรรยากาศธรรมชาตินะคะ การแสดงละครเวทีกลางน้ำซึ่งเป็นที่นี่ที่เดียวที่ไม่มีที่อื่นแล้ว
เพราะฉะนั้นขอกำลังใจให้กับพรานป่าของเราด้วยนะคะ ขอเชิญ
อาหารที่นี่นะคะเขามีให้เลือกอย่างหลากหลายค่ะห้าสิบอย่างด้วยกันนะคะและแต่ละอย่างนั้นก็เป็นอาหารไทยโบราณที่หาทานได้ยากค่ะ
สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองก็สามารถไปร่วมกันทำบุญได้นะคะ
ดูปีกไก่ย่างของนกสิคะ น่ากินจริงๆเลยล่ะค่ะ
ไปนอน
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่เป็นมืออาชีพกันทั้งนั้นนะคะรสชาติอาหารถูกปากภาชนะใส่อาหารก็เน้นเป็นมิตรกับธรรมชาติใส่กระทงใบตองหรือจานดินเผาเข้ากับบรรยากาศพื้นบ้านมากๆเลยค่ะ เราต้องเสียค่าเข้าชมหรือว่าข้อเงื่อนไขข้อปฏิบัติในการเข้าชมยังไงบ้างคะ
เรามีอยู่สองส่วนนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาชมการแสดง แล้วก็ซื้ออาหารทานเอง อันนี้เราจะมีส่วนแรกเราเรียกว่าเป็นรับบุฟเฟ่น้ำนะคะ ก็ผู้ใหญ่ก็ท่านละห้าสิบบาท ถ้าเด็กเด็กก็สามสิบบาท ส่วนที่สองคือจะเป็นบุฟเฟ่อาหาร ก็ ทั้งสามารถนั่งทานอาหารได้นานแค่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็พร้อมชมการแสดงค่ะ ก็ท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่ะสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าเด็กก็หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดประสบการณ์ใหม่ของนกก็คือป้อนหญ้าให้น้องควายนั่นเองค่ะพอช่วงบ่ายนะคะอากาศเริ่มร้อนน้องควายก็เลยออกไปดำน้ำให้นกดูด้วยค่ะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะไม่เคยเห็นควายดำน้ำมาก่อนค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่เขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งตอนเย็นค่ะ เช้าชวนชมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับนกและพี่ลูกหนูได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้นกต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ